กลางวันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
โทรศัพท์
ค่ะ
พูดด้วย
สวัสดีค่ะ
นาดายังไม่นอน
<laughs> ใครยังไม่ได้นอนกลางวันคะ มีไหมใครยังไม่นอนกลางวัน ไม่นอนรอเรียนหรอ รอเข้าเรียนหรอ เดี๋ยวเรียนเรียนเสร็จแล้วต้องนอนนะ ไม่งั้นนั่งเรียนไปสับประงกไปไม่รู้ด้วยนะ เดี๋ยวเรารอเพื่อนก่อนนะ ปันปันนอนเพิ่งตื่นเหรอลูก นอนเพิ่งตื่นเหรอคะ เดี๋ยวรอเพื่อนนะคะ สวัสดีครับปูน ครับผม คุณครูตามเพื่อนก่อนนะ ตามเพื่อนก่อน จะได้มีเพื่อนเรียนเยอะๆ วันนี้เข้ามาแล้วห้าคน โอเค คุณครูจะรอเพื่อนอีกถึง สิบห้านาฬิกาห้านาทีแล้วเราก็จะเริ่มเรียนเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราจะหมดก่อนนะ อ่าครูครูอิ๋วยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยครูอิ๋วแอบไปเที่ยวนะเนี่ย สวัสดีค่ะครูอิ๋ว เด็กๆสวัสดีครูอิ๋วด้วยค่ะ หนูนครูอิ๋วแอบไปเที่ยวมาเนี่ยข้างหลังครูอิ๋วสวยเลยอะ <laughs>
เอากลับบ้านมาลูก เอา เดี๋ยวล้มลูก
สวัสดีค่ะฟาด้า
ต้องให้ครูสวัสดีก่อนทุกวันเลย
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
อ่า จะมีใครเข้ามาอีกไหมเนาะ
อ้าวตังบ๊ายบายตัง
อืม มัน นาดาเป็นไรถามนาดาดินาดาเป็นอะไร
เอาเป็นไร ง่วงนอน นาดาง่วงนอนไม่ยอมนอน
<laughs> เดี๋ยวเรียนเสร็จแล้วนาดาไปนอนนะลูก
โอเคไหมคะ
ตังนอนแล้วแต่ตังไม่ยอมตื่นใช่ไหม
<laughs> โหตังของเล่นเยอะแยะเลย อยากเล่นบ้างจังเลยน่ะ ของเล่นข้างหลังน่ะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเรารอเกินห้านาทีมาแล้ว เดี๋ยวเราเข้าสู่บทเรียนกันดีกว่า เด็กๆพร้อมแล้วนั่งตัวตรง อ่าเดี๋ยวไป
ตรง
ตอบมีสายเหรอ
ดูกันดีกว่าว่าคุณครูวันนี้คุณครูมีอะไรมาให้เด็กๆดูนะคะ อ่าแป๊บนึงนะคะ
อ่าเดี๋ยว
เด็กๆเห็นหน้าจอของคุณครูหรือยังคะ
พูดดิเห็นยัง
เห็นไหมคะ อ่า
เห็น
เห็นแล้วนะคะ ถ้าเห็นแล้วคุณครูจะเข้าสู่บทเรียนเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูสุกับครูอิ๋วจะมาสอนฝึกทักษะการอ่าน อ่าระดับชั้นอนุบาลสองนะคะ เด็กๆพร้อมจะ เคลื่อนไหวร่างกายตามจังหวะเสียงเพลงหรือยัง อ่า
พร้อมแล้ว
เด็กๆเต้นตามจินตนาการได้เลย แล้วก็มองมองหน้าจอของคุณครูด้วยว่ามีตัวอะไรนะ เด็กๆอ่านไปด้วยแล้วก็เต้นไปด้วยนะคะ พร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ อ้าวโยกด้วย คนไหนโยกด้วย ดูพยัญชนะด้วย
ก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาก็คนขึงขังขอระฆังข้างฝางองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีซอโซ่ลามทีชอกระเชอคู่กัน ยอหญิงยอหญิงโสภาดาวเอ๋ยดาวชดาดาวชดาสูงพลันตะปะตักตะปะตักหุนหันทอเอ๋ยทอฐานทอฐานเข้ามารอง โทนางมุนโทนาเกลาพอผู้เพลาเดินย่องนอนเนนนอนเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าล้างตุงทอถุงแบกหนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูกวักไกวบอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรัง ฝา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 ทนทานพอเอ่ยพอพานพอพานวางตั้งฟอฟันฟอฟันสะอาดจังพอเอ่ยพอสำเภาพอสำเภากลางใบ มามาคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาวซอสลาเงียบเหงาสรสีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาผ้าพยองออ่างเนืองนองหอนกฮูกตาโต
โอเคค่ะ เก่งมากๆเลย สนุกไหมคะ สนุก อ่า
แฟน
สนุก ต่อไปเราจะไปกันต่อเลย วันนี้คุณครูมีพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูก มีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว มาให้เด็กๆได้ทบทวนนะคะ อ่ะ เด็กๆจากเมื่อกี้เราทบทวนเป็นเพลงใช่ไหมลูก เมื่อกี้เราทบทวนเป็นเพลง ทีนี้เราจะมาอ่านพร้อมๆกับคุณครูเลย เด็กๆอ่านที่บ้านตามนะคะกอไก่
ไครับ
ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน
คอคน
คอระฆัง
คอ
งองู
งู
จอจาน
จอ
ฉอชิง
น
ช้าง
ชอ
ซอโซ่
นั้น โซโซ่
ชอกระเชอ
โซ
ยอผู้หญิง
นหญิง
ดอชดา ตอปะตัก
รอ
ถอฐาน
จัก
ทอนางมณโฑ
ทหาร
ทอผู้เฒา
นครโท่ ฟังว่า
นอเนน ดอเด็ก
ดัก
ตอเต่า
อุ
ถอถุง
เต่า
ทอทหาร
ห
ทอธง
น
นอหนู
อน
บอใบไม
นอนหนู้
ปอปลา
นอยมา
ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า
ง
ยอยักษ์
ยา
รอเรือ ลอลิง วอแหวน
วา
สอศาลา
สอง
สอบฤษี
สัต
สอง
สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา
อืม
ออ่าง ฮอนกฮูกอ่า
อนุ
นกฮูก
ทั้งหมดมี สี่สิบสี่ ตัวใช่ไหมคะ เด็กๆทบทวนพยัญชนะแล้ว วันนี้คุณครูมี คำผสมสระมา ฝึกให้เด็กๆอ่านกันนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ คุณครูไม่แน่ใจว่าทำไมหน้าจอคุณครูมีเส้นขึ้นมาแป๊บนึงนะคะลูก เอ๊ะ ไม่รู้หน้าจอคุณครูเป็นอะไร อ่าไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านคำผสมสระกัน สระที่หนึ่งคือสระ เอ ใช่ไหมคะ สระที่หนึ่งคือสระเอ อ่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะกอไก่ ผสมกับสระเอ อ่านว่ากอเอ เก จอจานผสมกับสระเอ อ่านว่าจอเอ เจ
เอ เจ
ต่อไปเป็นคำผสมสระแอนะคะ คำผสมสระแอ คอควายผสมกับสระแอ
ไอ
อ่านว่า
คอ
คอแอ
เ
แค พอพาน
อ
ผสมกับสระแอ อ่านว่าคอแอแค คุณครูไม่รู้ว่าอยู่ๆหน้าจอคอมคุณครูเป็นอะไรนะคะ ตอนนี้คุณครูก็ขออภัยทางบ้านด้วยนะ เดี๋ยวเราเรียนกันไปอย่างนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูค่อยไปแก้ไขปัญหาอีกทีนึง อ่ะ ต่อไปเป็นคำผสมสระไอค่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครู
ตอไอ
ไอนี้ก็คือไอไม้ม้วนนะคะ ตอเต่าผสมกับสระไอ อ่านว่าตอ
ตอ
ไอ
ไอ
ไต
ไต
บอใบไม้ ผสมกับสระไอ อ่านว่าบอไอใบ
อา
ต่อไปเป็นสระไอไม้มาลายนะคะ เป็นคำผสมสระไอไม้มาลายนะคะ ปอปลา ผสมกับสระไอ อ่านว่าปอไอไป
อืม
ถอถุง ผสมกับสระไอ อ่านว่าถอไอ
ทอ
ไถ อ่าเด็กๆคะ ต่อไปเราก็จะมาอ่านแบบสะกดคำกันนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะก
ความ
เอ เก จ
จอ
เอ
เอ
เจ
คอ
คอแอ
เอ
แค เปลี่ยนสระแล้วนะคะ คอ แอ
แอล
แค ต่อไปค่ะ ตอไอ
ตอ ไอ
ไต บอ ไอ
ไอ
ใบ ปอ ไอ ไป
ถ
ถอ
อ
ไอ
ไอ
ไถ
ไท
อ่า เมื่อกี้ เมื่อกี้เราอ่านทบทวนสระไปแล้วใช่ไหมคะ อ่านสะกดคำก็อ่านไปแล้ว เดี๋ยวมาดูต่อไป คุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดท้ายบทมาให้เด็กๆได้ฝึกทำกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาอ่าทบทวนย้อนหลังอีกหนึ่งครั้ง
อ่านก่อน
อ่า อีกหนึ่งครั้งนะคะก
กอ
เอ
เอ
เก
เอ
ต่อไปค่ะ จ เอ เจ
เอ เ
คอแอ
คอ
แค ทอ แอ
เอ
แค
เอ
ตอไอ
ตอ
ไต
เอ
บอ ไอ
ว
ใบ
ไอ
ปอ ไอ
อา
ไป ถอ ไอ
ไอ
ไถ
ไทย
อ่า เด็กๆจะสังเกตว่าพยัญชนะตัวใดก็ตาม เมื่อไปผสมผสมกับสระนั้นๆ มันก็จะออกเสียงตามสระนั้น เช่นคำว่าเกนะคะ
เฉย
กอไก่ผสมกับสระเอ มันก็ต้องออกเสียง เอ ใช่ไหมคะ
กอ
ก็เป็นกอเอเก
เอ
เช่นคำว่าใบ บอใบไม้ผสมกับสระไอ มันก็จะอ่านออกเสียงไอ ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเด็กๆจำไว้ว่าการอ่านผสมคำหรือสะกดคำก็ตาม พยัญชนะตัวใด เมื่อไปผสมกับสระนั้นๆ ก็จะออกเสียงตามสระนั้นๆนะคะ อ่า เดี๋ยวเด็กๆเตรียมกระดาษขึ้นมา วันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดท้ายบททำสี่ข้อนะคะ วันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนนะคะทำสี่ข้ออ่าคุณครูขออนุญาตปิดไมค์นะคะ เมื่อกี้มีเพื่อนอ่าทักมาว่าไม่ไม่ค่อยได้ยินเสียงเสียงแทรกเยอะ ขออนุญาตปิดไมค์นะคะอ่าเด็กๆเตรียมกระดาษนะคะกับปากกาไว้เลย วันนี้แบบฝึกหัดเรามีสี่ข้อ วันนี้แบบฝึกหัดการอ่านสะกดคำอ่านผสมคำมีกี่ข้อสี่ข้อใช่ไหมคะอ่าเด็กๆแบ่งส่วนไว้เลย ข้อที่หนึ่งเขียนเลขหนึ่งแล้วก็ตีเส้นไว้เลย ข้อสองแล้วก็ตีเส้นไว้ ข้อสามนะคะ ข้อที่หนึ่งเดี๋ยวคุณครูดูก่อนว่าข้อหนึ่งให้เด็กๆเขียนคำว่าอะไรดีอ่ะข้อที่หนึ่งให้เด็กได้ยินชัดเจนนะคะ ข้อที่หนึ่งเขียนตามคำบอกคำว่า ก เอ เก ให้เด็กๆเขียนตามคำบอกคำที่หนึ่งค่ะ ก เอ เก จำให้ดีๆนะสระเอเนี่ยมันต้องอยู่ตรงไหนข้างหน้าหรือข้างหลัง เมื่อกี้เราอ่านไปสองรอบเลยนะคะสระเอมันอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังคำที่หนึ่งค่ะ ก เอ เก คนไหนเขียนเสร็จแล้วชูให้เพื่อนดู ชูให้คุณครูดูได้เลยค่ะคำที่หนึ่งก เอ เก อ่า เดี๋ยวคุณครูดูก่อนนะว่าใครเขียนถูกบ้าง มีใครเขียนเสร็จแล้วบ้างเอ่ย โอ้กอยแก้วทำเป็นข้อเก่งมากเลยค่ะ เยี่ยมเยี่ยมปุณก็เยี่ยมค่ะ คุณครูมองไม่ชัดเจน คนไหนที่คุณครูไม่ทักก็ท้วงติงได้นะคะ คุณครูมองไม่ค่อยชัด อ่าเห็นเป็นบางคนที่ชัดเจนนะคะคำที่หนึ่งกเอเก เด็กๆมาดูเฉลย ดูหน้าจอคุณครูนะคะ ข้อหนึ่งถูกไหม ถูกไหมคะ ถูกไหมคะ ถูกต้อง เอาไปเลยคนละหนึ่งคะแนน ข้อที่หนึ่งนะคะ ต่อไปมาดูข้อสองกัน ข้อนี้ยากนะ เพราะว่ามันต้องเขียนหลายตัว อ่า ข้อที่สองค่ะ ให้เด็กๆเขียนคำว่า บ แอ แบ บ แอ แบ อ่ะ เมื่อกี้จำได้ไหมสระแอนะมันอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลัง แล้วมันต้องมากี่ตัวมันถึงจะเป็นสระแอ อ่ะ ใครได้คำตอบในใจแล้ว เขียนลงไปเลยค่ะ คำที่สอง บ แอ แบ เด็กๆได้แล้วชูเลยนะคะ คุณครูกำลังจะ เอ่อดูซิว่าคนไหนเขียนถูกบ้าง โอ้โห หลายคนเลยค่ะ อ่า หลายคนเลย เขียนถูกต้อง เขียนตามคำบอกคำที่สอง คำว่าบอ แอ แบ เยี่ยมไปเลยค่ะ ชูให้เพื่อนๆดู แล้วก็ชูให้คุณครูดู อ่า มาดูเฉลยคำที่สองค่ะ พร้อมแล้วเด็กๆดูจอนะคะ ว่าตัวเองเขียนถูกไหม ถูกไหมคะ ถูกต้อง เอาไปหนึ่งคะแนนค่ะ คำที่สองถูกต้อง เย่ ต่อไปเราไปคำที่สามกันเลยนะคะ อ่า เราไปคำที่สามกันเลย คำที่สามให้เด็กๆเขียนคำว่า จอ ไอ ใจ จอ ไอ ใจ คุณครูสอนเสมอบอกเสมอว่าคำว่าใจนะคะ ต้องเป็นสระไออะไรเท่านั้นนะคะคำว่าใจต้องเป็นไออะไรเท่านั้นนะคะจำให้ดีๆนะ นึกถึงตอนที่คุณครูเคยสอนในห้องเรียนนะคะ เขียนตามคำบอกคำที่สาม จอ ไอ ใจ อ่า เดี๋ยวมาดูซิ ชูให้เพื่อนดูเลยนะคะ คนไหนเขียนเสร็จแล้วนะคะ จอ ไอ ใจ วันนี้เขียนตามคำบอกคำที่สาม จอ ไอ ใจ อ่า ชูอวดเพื่อนๆเลยค่ะ เด็กๆชูอวดเพื่อนๆเลย จอ ไอ ใจ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะ เด็กๆดูหน้าจอของคุณครูนะคะ ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องไหมคะ ถูกต้อง โอ้โห เอาไปคนละหนึ่งคะแนนค่ะ ข้อนี้ก็ถูกอีกแล้ว อ่ะ ต่อไปเขียนตามคำบอกข้อที่สี่ วันนี้คุณครูมีเขียนตามคำบอกมาสี่ข้อนะคะ พร้อมยัง พร้อมแล้วนะคะ เขียนตามคำบอกข้อที่สี่ค่ะ ให้เด็กๆเขียนคำว่า ปอ ไอ ไป ปอ ไอ ไป คำว่าไปต้องเป็นไออะไรเท่านั้น อ่า คำว่าไปต้องเป็นไออะไรเท่านั้น เขียนตามคำบอกข้อที่สี่ ปอ ไอ ไป ปอ ไอ ไป คนไหนเสร็จแล้วชูให้เพื่อนดูเลยลูก ชูให้เพื่อนดู ชูให้คุณครูดูเลย วันนี้เขียนตามคำบอกคำที่สี่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวขอคุณครูดูหน้าจอนิดนึง โอ้โห วันนี้ทำไมมีแต่คนเก่งๆจังเลย มีแต่คนเก่งๆเลยวันนี้นะคะ เขียนตามคำบอกข้อที่สี่ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันค่ะ ดูหน้าจอ ถูกต้องไหม ถูกต้อง โอ้โห เยี่ยมไปเลยค่ะ เอาไปคนละอีกหนึ่งคะแนน วันนี้เขียนตามคำบอกของเราสี่ข้อใช่ไหมคะ คำที่หนึ่ง กอเอเก ใช่ไหมคะ คำที่สอง บอแอ แบ คำที่สาม จอไอ ใจ แล้วก็คำที่สี่ ปอไอ ไป อ่ะ วันนี้เด็กๆเก่งมากเลย เขียนตามคำบอกถูกทุกคนเลย อ่ะ เด็กๆปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
ตบมือตัวเองหน่อยค่ะ
เยี่ยมเล ย โอ้โห เยี่ยมมาก อ่ะ เดี๋ยวเรา ดูท้ายบทเรียน หลังจากที่เราเรียนคาบภาษาไทยวันนี้นะคะ เด็กๆได้เรียนอะไรบ้าง ได้ทบทวนกอไก่ถึงฮอนกฮูกใช่ไหมคะกอไก่ถึงฮอนกฮูก แล้วก็ ฝึกอ่านผสมคำสระเอ สระแอ สระไอไม้ม้วนสระไอไม้มาลายนะคะ
เราทำกันบ้านนะอ่ะ
แล้วก็อ่านสะกดเป็นคำนะคะ เด็กๆสามารถเขียนตามคำบอกสี่ข้อได้ถูกหมดทุกคนเลยนะคะ แสดงว่าวันนี้เด็กๆมีความเข้าใจในบทเรียนที่คุณครูสอนใช่ไหมคะ ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ไหม
อ่า ใช่ไหมคะ พยักหน้าถ้าบอกว่าใช่นะคะ เดี๋ยวเราสู่เข้าสู่หน้าจอปกตินะคะ คุณครูไม่เข้าใจว่า PowerPoint คุณครูเป็นอะไร <laughs> แป๊บหนึ่งนะลูก ไม่รู้อยู่ๆมัน
นั่งดีๆขาน่ะ
เป็นขีดแดงๆนะคะ โอเค อ่า เดี๋ยวเราเข้าสู่หน้าจอปกติเลยค่ะ หน้าจอห้องใหญ่ของเรา เป็นไงบ้างเอ่ย เมื่อกี้เราเรียนภาษาไทยไปใช่ไหมคะ วันนี้เด็กๆน่ารักจังเลย วันนี้เพื่อนเราเข้ามากี่คนไหนดูซิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม สี่ เก้าคน โอ้โห เก่งจังเลยวันนี้ วันนี้เข้าเรียนแน่นหนามาก วันนี้เราเรียนภาษาไทยไปใช่ไหมคะ หลังจากที่เราเรียนเสร็จแล้ว อ่า เด็กๆเปิดสมุดหน้านี้ค่ะ เขียนเป็นคำใช่ไหมคะ อ่า คนไหนทำเสร็จแล้วบ้าง คนไหนยังทำไม่เสร็จนะคะ หลังจากที่เราเรียนเสร็จแล้ว เด็กๆก็ไปเปิดหน้านี้แหละในสมุดนะคะ เขียนผสมคำนะคะ วันนี้เขียนผสมคำที่หนึ่งก ผสมกับสระเอ ใช่ไหมคะ ก็อ่านว่ากอเอเก ต่อไปจอ ผสมกับสระเอ อ่านว่าจอเอเจ นะคะ คอควาย ผสมกับสระแอ อ่านว่าคอแอแค พอพาน ผสมกับสระแอ อ่านว่าพอแอแค ตอเต่า ผสมกับสระไอไม้ม้วนนะคะ ตอเต่าผสมกับสระไอ อ่านว่าตอไอไต บอใบไม้ ผสมกับสระไอ อ่านว่าบอไอใบ ปอปลา ผสมกับสระไอ ตัวนี้เป็นไอไม้มาลายนะคะ อ่านว่าปอไอไป แล้วก็ทอถุง ผสมกับสระไอ อ่านว่าถอไอไถ หลังจากที่เด็กๆเรียนเสร็จแล้วก็ไปทำภาษาไทยหน้าที่คุณครูเปิดให้เด็กๆดูนะคะ ต่อจากนั้นภาษาอังกฤษใครทำแล้ว มีใครยังไม่ทำไหมคะ อ่า ถ้าคนไหนยังไม่ทำนะคะ ให้ทำสองหน้าต่อกันเลย เพราะว่าเป็น อ่า หน้านี้เป็นประจำวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ให้คัด A ถึง Z ค่ะ A ถึง Z นะ คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ส่วนที่สองข้างล่างวันนี้เราคัด อ่า คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ four four แปลว่าอะไร four four สี่ใช่ไหมคะ F O U R four four สี่ คัด four สี่หมดทุกจุดเลยนะคะ เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะลูกนะ เอาให้สวยๆ ส่วน A ถึง Z นะคะ เด็กๆดูช่องให้มันถูกต้องนะ ตัวไหนที่อ่ะจิ้มเส้นบน จิ้มเส้นล่าง จำที่คุณครูสอนให้ดีๆ ว่าเขียนยังไงนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ มีใครไม่เข้าใจตรงไหนไหมคะ วันนี้คนไหนเรียนเข้าใจ คนไหนเรียนรู้เรื่องเลย คุณครูสอนอะไรบ้าง คนไหนเข้าใจยกมือ โอเค วันนี้คุณครูเรียนสอนวิชาอะไรลูก เด็กๆเรียนวิชาอะไร ภาษาไทยนะ ทบทวนกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านคำผสมสระเอ สระแอ สระไอไม้ม้วน แล้วก็สระไอไม้มาลายนะคะ จากนั้นให้เด็กๆเนี่ยฝึกอ่านสะกดคำนะคะ แล้วก็ไปเขียนลงในสมุดแบบฝึกหัดนะคะ และก็สำหรับวันนี้เวลาของเราก็อ่าใกล้จะหมดลงแล้ว เราจะกลับมาเจอกันอีกทีคือพรุ่งนี้เช้า สิบนาฬิกานะคะ สิบนาฬิกาตรง ให้เด็กเข้ามารอในห้องเลยอ่ะพรุ่งนี้ใครตื่นสายต้องรีบตื่นแต่เช้าเลยนะ เดี๋ยวเข้าเรียนไม่ทันเพื่อนนะคะ ไม่งั้นก็จะเรียนไม่รู้เรื่อง ดูซิว่าพรุ่งนี้คุณครูมีวิชาอะไรมาฝาก แล้วก็มีอ่าหน้าจอสวยๆมาฝากเด็กๆนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดไปแล้วเด็กๆจ๋าพนมมือขึ้นสวยๆค่ะ อ่าขอบคุณคุณครูพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ แล้วก็สวัสดีค่ะ น่ารักมากวันนี้บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะด้วย
ไว้เจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบายค่ะ เย
สวัสดีค่ะ
้